สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Wheel Wonder วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์ SUV หรูหราที่กำลังเป็นที่จับตามองที่สุดในปี 2026 อย่าง Mercedes-Benz GLC รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมการออกแบบที่ล้ำสมัย ภายในที่หรูหราเทคโนโลยีที่จัดเต็มรวมถึงสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือระดับ และราคาที่น่าสนใจมากสำหรับสายรักความหรูและการใช้งานที่ครบเครื่อง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Mercedes-Benz GLC 2026 ต้องบอกว่ามีการพัฒนาให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่พร้อมลายเส้นโครเมียม และโลโก้ดาว 3 แฉกที่โดดเด่นทันสมัย ไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบพร้อม Daytime Running Light ลาย signature ที่เป็นเอกลักษณ์ เสริมให้หน้าตาของรถดูพรีเมียมและทรงพลังมากขึ้น ตัวถังออกแบบให้มีเส้นสายที่เรียบหรูแต่ยังคงความสปอร์ต เส้นโค้งตามด้านข้างให้ความรู้สึกปราดเปรียว ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่เพิ่มมิติความหรูหรา ด้านท้ายมาพร้อมไฟ LED เต็มรูปแบบและกันชนที่เสริมความดุดัน เรียกได้ว่า GLC รุ่นนี้มีความลงตัวทั้งความสวยงาม ความหรูหราและอารมณ์สปอร์ตในคันเดียว เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร Mercedes-Benz GLC 2026 จะสัมผัสได้ถึงความล้ำสมัยที่ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายสูงสุด แผงคอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอ MBUX รุ่นล่าสุดที่ใหญ่ขึ้นคมชัดและตอบสนองได้อย่างลื่นไหลรองรับการสั่งงานด้วยเสียงและระบบสัมผัสเต็มรูปแบบ มาตรวัดดิจิทัลแบบ Full Digital Cockpit แสดงข้อมูลครบถ้วนเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้เกรดพรีเมียม นั่งสบายและสามารถปรับได้หลายทิศทาง พร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ ระบบไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับได้หลายสีสร้างบรรยากาศหรูหราแบบเฉพาะตัว พื้นที่ด้านหลังออกแบบให้กว้างขึ้นกว่าเดิม ผู้โดยสารนั่งสบายแม้ในการเดินทางไกล และพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ใหญ่พอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและทริปเดินทาง ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย GLC 2026 ยังคงจัดเต็มเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันพร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ระบบช่วยรักษาช่องทางรวมถึงกล้องรอบคันความละเอียดสูง ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองมั่นใจมากขึ้น มาถึงเรื่องสมรรถนะ Mercedes-Benz GLC 2026 มีให้เลือกหลายรุ่นตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน ดีเซลหรือปลั๊กอินไฮบริดและที่น่าสนใจมากคือเวอร์ชันไฟฟ้าเต็มรูปแบบ EQ ที่จะตอบโจทย์อนาคตของวงการขับเคลื่อน ตัวเครื่องยนต์พัฒนามาเพื่อให้ทั้งความแรงและประหยัดพลังงาน การขับขี่นุ่มนวลและเงียบแต่เมื่อกดคันเร่งก็ยังให้พละกำลังที่ตอบสนองได้ทันใจ ระบบช่วงล่างถูกปรับปรุงใหม่เพื่อให้ทั้งความสบายและความมั่นใจในการเข้าโค้ง รวมถึงระบบขับเคลื่อน CMATIC ที่ทำงานอย่างชาญฉลาดช่วยให้ควบคุมรถได้ดีในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนเมืองเรียบหรูหรือเส้นทางธรรมชาติที่ท้าทาย ด้านราคาของ Mercedes-Benz GLC 2026 ก็ถือว่าแข่งขันได้ดีในตลาดรถหรู โดยในต่างประเทศราคาจะอยู่ในช่วงประมาณ 55,000 ถึง 75,000 ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรุ่นเครื่องยนต์และออปชันที่เลือก ส่วนในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นราว 4.2 ถึง 5.5 ล้านบาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์หรูเทคโนโลยีล้ำสมรรถนะที่ครบและความเป็นแบรนด์ระดับโลกแล้ว ถือว่าคุ้มค่าสำหรับคนที่มองหารถ SUV หรูหราที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานจริงและภาพลักษณ์ สรุปแล้ว Mercedes-Benz GLC 2026 คือรถ SUV หรูที่ผสมผสานทุกองค์ประกอบได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่พรีเมียม ภายในที่หรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะที่ครบทุกการใช้งานและราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์หรูใน segment นี้ GLC รุ่นใหม่น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจและไม่ควรมองข้ามเลยทีเดียว นี่คือการรีวิว Mercedes-Benz GLC 2026 จาก Wheel Wonder ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาฝากกันครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ